สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา
วันหยุดสุขสันต์หรรษา หอบลูกจูงหลาน ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติสุดฟิน กับบรรยากาศป่าในเมือง ร่มรื่นสุดสนุกวันหยุดนี้ ไปชมโคอาล่ากันดีกว่า นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านพบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการพ่นกลิ่นส้ม แต้มตามจุดต่างๆ แล้วโคอาล่าจะได้กลิ่นไหม และจะทำอย่างไร ไปกันนะคะ ที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง แก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพอ